พื้นที่ยังมีฝนตกต่อเนื่องก็ต้องเฝ้าระวังกันในหลายจังหวัดด้วยกันค่ะล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนฉบับที่1นะคะเรื่องของการเฝ้าระวังในช่วงของวันที่ 19 ถึง 24 กรกฎาคมนี้ค่ะที่มีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในหลายจังหวัดด้วยกันนะคะรวมทั้งหมดเนี่ย16 จังหวัดค่ะกระจายตัวอยู่แทบจะทั่วทุกภูมิภาคเลยค่ะทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ด้วยนะคะเนื่องจากว่าปัจจัยของร่องมรสุมที่ปกคลุมในพื้นที่ตอนบนของประเทศค่ะอีกด้านหนึ่งค่ะในหลายจังหวัดทางภาคเหนือนะคะก็ยังมีประกาศเตือนให้เฝ้าระวังค่ะโดยเฉพาะที่จังหวัดน่านนะคะหลายอำเภอเลยค่ะมีประกาศเตือนต้องเฝ้าระวังทั้งน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินโคลนถล่มด้วยส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะหลังจากที่มีฝนตกต่อเนื่องกันมาหลายวันค่ะก็ต้องเฝ้าระวังระดับน้ำในแม่น้ำปิงในจุดที่ไหลผ่านตัวเมืองเชียงใหม่นะคะว่าจะเอ่อล้นขึ้นมาจนส่งผลกระทบกับพื้นที่ในเขตเมืองของจังหวัดเชียงใหม่หรือไม่นะคะเพราะว่าเชียงใหม่นั้นมีฝนตกต่อเนื่องค่ะในพื้นที่ตอนบนทั้งที่อำเภอเชียงดาวและที่อำเภอแม่แตงด้วยนะคะตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้ระดับน้ำของแม่น้ำปิงที่บริเวณต้นน้ำที่อำเภอเชียงดาวเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องค่ะโดยเช้าวันนี้ทางนายดุสิตพงษาพิพัฒน์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่นายเกื้อกูลมานะสัมพันธ์สกุลผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่ก็เดินทางไปติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำปิงที่จุด P1 สะพานนวรัตน์โดยได้ตั้งวอร์รูมที่จุดนี้ด้วยนะคะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชน ทางนายเกื้อกูลบอกว่าคาดการณ์ว่าน้ำปิงสูงสุดที่จะไหลผ่านตัวเมืองเชียงใหม่ไม่น่าจะเกินที่ 360 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะส่วนระดับตลิ่งเดิมของแม่น้ำปิงเมื่อปี 2548 นะคะอยู่ที่ 3 เมตร 70 เซนติเมตรรองรับน้ำได้ 450 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้นค่ะน้ำที่ไหลเข้ามาที่แม่น้ำปิงนะคะไม่น่าจะล้นตลิ่งค่ะก็น่าจะยังไหลอยู่ในลำน้ำปิงได้ต่อไปโดยในช่วงเวลาประมาณ 19 นาฬิกาของค่ำวันนี้นะคะคาดว่าน้ำปิงที่จุด P1 สะพานนวรัตน์จะสูงสุดขึ้นมาเนี่ยก็ไม่น่าจะเกินประมาณสัก3 เมตร 20 เซนติเมตรหรือประมาณสักถึงไม่เกิน3 เมตร 50 เซนติเมตรนะคะก็ยังคงอยู่ในช่วงเฝ้าระวังค่ะไม่ได้ส่งผลกระทบกับพื้นที่เศรษฐกิจเพราะว่าล่าสุดนั้นเทศบาลนครเชียงใหม่เองก็ได้ปรับปรุงทำคันกั้นน้ำแม่ปิงในบริเวณจุดเสี่ยงแล้วนะคะคือจะสามารถรองรับแม่น้ำปิงที่สูงสุดขึ้นมาถึงระดับ4 เมตร 20 เซนติเมตรได้ค่ะส่วนทางเทศบาลนครเชียงใหม่ก็เสริมคันกั้นน้ำป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ด้านทิศตะวันตกในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ใกล้กับถนนศรีดอนชัยตำบลช้างคลานแล้วนะคะซึ่งจุดนี้เป็นจุดฟันหลอที่จะ สามารถป้องกันน้ำท่วมได้ที่ระดับ 4 เมตร 20 เซนติเมตรแต่ว่าบางจุดค่ะจะรับปริมาณน้ำได้สูงกว่านี้ด้วยนะคะประมาณสักมากกว่า 4 เมตร 50 เซนติเมตรส่วนในพื้นที่เขตเศรษฐกิจบริเวณตลาดวโรรสและตลาดต้นลำไยก็เตรียมแผนกั้นน้ำเอาไว้ค่ะพร้อมติดตั้ง เครื่องผลักดันน้ำทันทีนะคะถ้าหากว่ามวลน้ำที่ไหลมาเนี่ยมีปริมาณมากนอกจากนี้ยังวางแผนเตรียมกระสอบทรายแจกจ่ายให้กับประชาชนด้วยนะคะแล้วก็ยังนำไปปิดที่บริเวณท่อระบายน้ำค่ะเพื่อป้องกันให้น้ำปิงเนี่ยไม่ให้ย้อนเข้ามาในท่อระบายน้ำด้วย ส่วนสถานการณ์น้ำที่จังหวัดน่านนะคะเช้าวันนี้มวลน้ำจากอำเภอท่าวังผาไหลมาถึงที่อำเภอเมืองน่านและอำเภอภูเพียงแล้วค่ะทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยต้องติดตามสถานการณ์ปริมาณฝนในพื้นที่จังหวัดน่านอย่างใกล้ชิดนะคะก็พบว่าพื้นที่อำเภอบ่อเกลืออำเภอทุ่งช้างมีฝนตกหนักและยังคงตกต่อเนื่องขอให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มวันที่ 17 กรกฎาคมก็คือวันนี้เป็นต้นไปค่ะโดยเฉพาะที่บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำและที่ลาดเชิงเขาของอำเภอบ่อเกลืออำเภอทุ่งช้างและขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำน่านเตรียมเก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงนะคะรวมถึงดูแลกลุ่มเปราะบางอย่างเช่นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและติดตามข่าวสารจากทางราชการในพื้นที่อย่างใกล้ชิดด้วยค่ะส่วนทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ส่งข้อความแจ้งเตือนผ่าน Cell Broadcast แจ้งเตือนให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มบริเวณพื้นที่อำเภอบ่อเกลืออำเภอทุ่งช้างอำเภอภูเพียงและอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านด้วยค่ะ จากน่านไปที่ลำปางกันบ้างนะคะสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปางรายงานผลกระทบจากฝนตกหนักคือเอาเฉพาะเมื่อวานนี้วันเดียวค่ะมีสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันเกิดขึ้นในพื้นที่รวมทั้งหมด 3 อำเภอด้วยกันนะคะคือที่อำเภองาวอำเภอวังเหนือและอำเภอแจ้ห่มกระทบกับพื้นที่รวม 80 หมู่บ้านกระจายไปใน 12 ตำบลค่ะมีประชาชนได้รับผลกระทบ 752 หลังคาเรือนพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายไปกว่า 3,000 ไร่นะคะก็อยู่ระหว่างการสำรวจผลกระทบอย่างละเอียดทางด้านการเกษตรและการประมงการเลี้ยงสัตว์รวมไปถึงถนนสะพานได้รับผลกระทบไปหลายแห่งค่ะก็ถือว่าเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นค่อนข้างหนักที่สุดเหมือนกันนะคะตั้งแต่เข้าสู่ฤดูฝนของปีนี้ ล่าสุดค่ะเช้าวันนี้มีรายงานว่าระดับน้ำเริ่มลดลงใกล้กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะเหลือเพียงบ้านเรือนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะก็มีน้ำท่วมขังสูงกว่า 1 เมตรวันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะเร่งให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูกันต่อไป จากภาคเหนือค่ะไปดูในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างนะคะไปที่จังหวัดนครพนมผลกระทบจากระดับน้ำโขงที่สูงต่อเนื่องค่ะล่าสุดเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 8 เมตร 60 เซนติเมตรนะคะก็เพิ่มขึ้นวันละประมาณ 10-20 เซนติเมตรห่างจากจุดวิกฤตที่จะล้นตลิ่งอีกประมาณ 3 เมตรค่ะตอนนี้ก็ส่งผลกระทบกับลำน้ำสาขาหลักนะคะที่จะไหลระบายลงน้ำโขงได้ช้าลงโดยเฉพาะลำน้ำอูนลำน้ำสงครามไหลผ่านพื้นที่อำเภอนาว่า อำเภอสอนสงครามก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่อำเภอท่าอุเทนนครพนมก็พบว่ามีปริมาณเกินความจุมากถึง 130% แล้วนะคะทำให้เอ่อล้นท่วมพื้นที่การเกษตรนาข้าวในพื้นที่ลุ่มมากกว่าหมื่นไร่ล่าสุดค่ะทางจังหวัดนครพนมประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติแล้วรวม7อำเภอด้วยกันค่ะก็คือที่อำเภอนาว่าอำเภอปลาปากอำเภอนาแกอำเภอวังยางอำเภอโพนสวรรค์อำเภอศรีสงครามและอำเภอเรณูนครจากการสำรวจนะคะก็พบว่าพื้นที่การเกษตรนาข้าวเนี่ยถูกน้ำท่วมไปแล้วเกือบ 20,000 ไร่คาดว่าจะได้รับความเสียหายทั้งหมดด้วยค่ะก็อยู่ระหว่างการเร่งสำรวจเพื่อให้ความช่วยเหลือชดเชยเยียวยาตามระเบียบทางราชการต่อไปนะคะนอกจากนี้ก็ยังต้องแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่อยู่ติดกับลำน้ำโขงและลำน้ำสาขาต้องเฝ้าระวังปัญหาน้ำท่วมฉับพลันนับจากนี้ไปด้วยค่ะ ในขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับที่1นะคะเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนโดยในช่วง 19-24 กรกฎาคมนี้ค่ะประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยเฉพาะที่บริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมอุทัยธานีกาญจนบุรีจันทบุรีตราดระนองและจังหวัดพังงาเนื่องจากมีร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือตอนบนประเทศลาวตอนบนและประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังค่อนข้างแรงนะคะขอให้ประชาชนในบริเวณนี้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมเอาไว้ด้วยซึ่งอาจทำให้เกิดทั้งน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มด้วยค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN ข่าวค่ำนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยค่ะ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการข่าวสดๆ รวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจด้วยค่ะ